สวัสดีค่ะ อัปเดตวันที่สองนะคะ ของการมีลูกน้อยของน้องออมออมนะคะ ได้มาสามตัว คลอดเมื่อวานนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี หกห้า นะคะ ก็ผสมกันครั้งแรกกับต่างๆ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภา ก็ถือว่าคลอดเร็วอยู่นะ เพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าน่าจะติดหรือไม่ก็น่าจะคลอดประมาณวันที่ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ แต่เนี่ยคือไปซื้อของเตรียมให้เขานั่นแหละว่าแบบเผื่อเขาคลอดยากหรือว่ายังไงก็เลยไปซื้อ พอกลับมาแหกกรง <laughs> แหกกรงออกมา แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะไปไหน ก็เห็นน้ำ เอ๊ะทำไมเยี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เดินตาม พอผลสุดท้ายตกใจเห็นอะไรอยู่ในท้อง เออ อยู่ใกล้ๆท้องสามตัว ก็เลย อ้าว คลอดแล้วเหรอ โอ้ สมบูรณ์ทุกตัวค่ะ ได้มาสามตัว ตัวเมียหมดเลย มีสีช็อกโกแลต นี่สีดำนะคะ นี่ตัวนี้สีดำ โอ้ ตัวโตมาก แล้วก็ตัวสีน้ำตาล น้ำตาล ออกน้ำตาลทองหน่อย น้ำตาลหม่นๆหน่อย แล้วก็สีช็อกโกแลตค่ะ สีนี้ก็คือ อ่า พ่อมีเชื้อก็เลยอาจจะให้ลูกออกมาสีช็อกโกแลตด้วย เป็นสีค่อนข้างโทนสีเดียวนะคะ ไม่ใช่สีลายเหมือนพ่อ อ่ะ มาดูพ่อกัน นี่คือพ่อค่ะ ต่างๆ โดนไล่ออกจากกรงแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันไม่ได้ รู้สึกว่าอารมณ์ของออมออมจะห่วง ห่วงลูกมาก แล้วก็มีปัญหาก็คือเข้าใกล้ไม่ได้ กัดกันเลย คืออยู่ไหนนี่วิ่งมากัดเลย ไม่ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันเพราะสาเหตุอะไรนะคะ ตอนนี้ <laughs> ก็เลยกลายเป็นแบบว่า พี่ตังก็เลยกลายเป็นโอ้โดนกัดเมื่อคืน พี่ตังก็เลยต้องได้นอนอยู่ข้างนอก โอ้ย หนูรู้ไหมเนี่ยว่าหนูเป็นพ่อแล้วเนี่ย เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวทวนก่อนนะคะ ตังตังเป็น อ่า ชิวาว่าพันธุ์ขนยาวนะคะ ส่วนออมออมเป็นชิวาว่าขนสั้นนะคะ ลูกที่ออกมาจะกลายเป็น เอ่อ ขนผสมนะคะ เป็นคนสองชั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ